สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันจันทร์ที่ เจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดการประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สี่สิบห้า วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบห้า นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมสมเด็จย่า ทรงเปิดการประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สี่สิบห้า โอกาสนี้พระราชทานโล่ที่ระลึกแก่ศาสตราจารย์โรเบิร์ต ฮาร์วาร์ด กราฟส์ นักเคมีจากสถาบันเทคโนโลยีแห่งแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา และพระราชทานโล่รางวัลแก่นักวิทยาศาสตร์อาวุโส นักวิทยาศาสตร์ดีเด่น นักเทคโนโลยีดีเด่น นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ นักเทคโนโลยีรุ่นใหม่ ครูวิทยาศาสตร์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมทั้งนักเรียนชนะเลิศโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำหรับการประชุมครั้งนี้ สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ร่วมกับสำนักวิชาวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจัดขึ้น ถึงวันที่ เก้า ตุลาคมนี้ ภายใต้หัวข้อ ต้นกล้านวัตกรรมสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อแลกเปลี่ยนแนวคิดและประสบการณ์ ระหว่างนักวิทยาศาสตร์ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ รวมทั้งเพื่อให้อาจารย์ นักวิจัย นักวิชาการ นิสิตและนักศึกษา มีโอกาสนำเสนอผลงานวิจัย ในการนี้ทรงฟังบรรยายเรื่องการออกแบบและการประยุกต์ใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาโอลิฟินเมตาทีซิสแบบคัดเลือก โดยศาสตราจารย์โรเบิร์ตฮาร์วาร์ดกราฟส์นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบล สาขาเคมี ประจำปี สองพันห้า และเรื่องเทคโนโลยีการจัดการเก็บพลังงานเคมีไฟฟ้า ปัจจุบันและอนาคต โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์มนตรีสว่างพฤกษ์นักวิทยาศาสตร์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการและโครงงานวิทยาศาสตร์อาทิ Waste to Wealth ของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง โดยการลดขยะจากชุมชน และผลผลิตทางการเกษตร เพิ่มมูลค่าจากวัสดุเหลือใช้ เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่น การสกัดน้ำมันจากเมล็ดเสาวรส และการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสุขภาพ จากน้ำมันเมล็ดเสาวรส ผลิตภัณฑ์ป้องกันผมร่วง จากสารสกัดเปลือกกาแฟ รวมทั้งนิทรรศการศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านการวิจัยเชื้อรา ที่จัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อวิจัยทางด้านเชื้อรา การศึกษาหาสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพจากเชื้อเห็ดรา เพื่อใช้ประโยชน์ด้านการเกษตร อุตสาหกรรมและการแพทย์ ตลอดจนเป็นคลังจุลินทรีย์ทางด้านเชื้อเห็ดรา ในระดับภูมิภาคเอเชีย
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งมูลสถานบรมอาสน์พระบรมมหาราชวังในการพระราชทานรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้พิจารณาตัดสินผู้ได้รับพระราชทานรางวัล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวนสองคน ได้แก่ศาสตราจารย์ซีราราซีการโรนาคูเป้ม็อกเว อายุ เก้าสิบสอง ปี จากสาธารณรัฐบอตสวานาซึ่งเป็นผู้นำในการพัฒนาคุณภาพงานบริการสุขภาพ โดยเฉพาะวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ในสาธารณรัฐบอตสวานา ได้รับการยกย่องให้เป็นมิสฟลอเรนซ์ไนติงเกล และเป็นสัญลักษณ์ของการพยาบาลสมัยใหม่ ทั้งในบอตสวานาและในภูมิภาคแอฟริกาใต้ เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งสถาบันการศึกษาอบรมด้านสุขภาพแห่งชาติขึ้นเป็นครั้งแรกในบอตสวานา ก่อตั้งสมาคมพยาบาลแห่งบอตสวานาต่อมาได้เปลี่ยนเป็นสหภาพพยาบาลแห่งบอตสวานา ตลอดจนช่วยก่อตั้งองค์กรทางด้านการพยาบาลและการผดุงครรภ์ในประเทศต่างๆทั่วโลก และศาสตราจารย์เกียรติคุณจุนโกะคอนโดชาวญี่ปุ่นอายุ แปดสิบแปด ปี เป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และความทุ่มเทในการพัฒนาการศึกษาสาขาพยาบาลและการผดุงครรภ์สมัยใหม่ของประเทศญี่ปุ่น สาธารณรัฐอาหรับอียิปต์และประเทศในทวีปแอฟริกาเป็นผู้ผลักดันหลักสูตรการพยาบาลศาสตร์ระดับปริญญาโทและระดับปริญญาเอกในประเทศญี่ปุ่นได้สำเร็จความทุ่มเทและผลงานการพัฒนาการศึกษาทางการพยาบาลและผดุงครรภ์ทำให้เกิดความก้าวหน้าและคุณภาพการให้บริการส่งผลให้มารดาเด็กและประชาชนมีสุขภาพดียิ่งขึ้น ในการนี้ได้มีพระราชดำรัสแสดงความยินดีกับศาสตราจารย์ซีราราซีการโรนาคูเป้ม็อกเวและศาสตราจารย์เกียรติคุณจุนโกะคอนโดที่ได้รับพระราชทานรางวัล
ท่านทั้งสองเป็นผู้อุทิศตนอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่องานพยาบาลและผดุงครรภ์ช่วยปรับปรุงสถานภาพของพยาบาลและผดุงครรภ์ให้เป็นที่ยอมรับและมีคุณภาพชีวิตที่ดีมุ่งมั่นพัฒนางานพยาบาลและผดุงครรภ์ให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนโดยรวมทั้งในประเทศของท่านและในประเทศที่ต้องการความช่วยเหลือนับเป็นแบบอย่างที่น่ายกย่องแก่ผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ ขออวยพรให้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชิคา ชิระซีราราซิกาโรนาคูเป้มอกเวและศาสตราจารย์เกียรติคุณจุนโกะคอนโดตลอดจนผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาลและผดุงครรภ์ทุกท่านและแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีนี้ประสบแต่ความสุขความสำเร็จมีกำลังกายกำลังใจที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดผลดีทั้งแก่ส่วนตนและส่วนรวมสืบไป
จากนั้นพระราชทานเลี้ยงน้ำชาเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลณพระที่นั่งบรมราชสถิตมโหฬารในหมู่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังด้วย สำหรับรางวัลดังกล่าวมูลนิธิรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจัดขึ้นเนื่องในโอกาสร้อยปีวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพื่อเฉลิมพระเกียรติและเป็นพระราชอนุสรณ์แห่งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีโดยพิจารณามอบรางวัลให้แก่พยาบาลหรือผดุงครรภ์จากประเทศต่างๆทั่วโลกที่มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ทั้งในระดับชาติและนานาชาติอันก่อให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาด้านสาธารณสุขและคุณภาพชีวิตของประชาชน
ภาคเอกชนและคณะบุคคลเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมศพพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีที่พระที่นั่งทรงธรรมวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้คณะสุขอาทิตย์ นายดิลกมหาดำรงกุล โรงแรมสวิสโฮเทลกรุงเทพรัชดา และบริษัทในเครือ บริษัท เอส แอนด์ พี Syndicate จำกัดมหาชน มูลนิธิป่อเต็กตึง บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน และลูกหลานพลเอกชาติชายชุนหวัน เป็นเจ้าภาพในการพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมศพพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่ได้สร้างไว้ให้กับประเทศอย่างมากมาย เป็นอเนกประการได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ทุ่มเทเสียสละเพื่อส่วนรวม อีกทั้งเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จนถึงรัชกาลปัจจุบัน
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จเจ้าพระสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง วันนี้ที่อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่มีคณะบุคคลอาทิคณะผู้ช่วยเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ด้านพัฒนาวิทยาเขตและการสัตวแพทย์นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรคณะผู้บริหารบริษัทเทเวศประกันภัยจำกัดมหาชนสมาคมแม่บ้านมหาดไทยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ข้าราชการสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติคณะเทศบาลเมืองทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตลอดจนประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพร้อมกับลงนามถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววัน ทั้งนี้ด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประเทศชาติและประชาชนทุกหมู่เหล่าโดยทรงมุ่งแสวงหาความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆทั้งในและต่างประเทศเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่รวมทั้งสุขภาพอนามัยของประชาชนให้ดีขึ้น ขณะเดียวกันที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยคณะผู้บริหารและนักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกรุงเทพมหานครคณะกรรมการสมาคมแม่บ้านมหาดไทยคณะผู้เข้าอบรมหลักสูตรนักบริหารระดับสูงกระทรวงคมนาคมรุ่นที่หนึ่งคณะกรรมการสมาคมแม่บ้านทหารบกและประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถพร้อมกับลงนามถวายพระพรให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็วโดยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการเพื่อประชาชนและประเทศชาติโดยเฉพาะการประทานความช่วยเหลือแก่ผู้ยากไร้และผู้เจ็บป่วยมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ประชาชนสามารถไปลงนามถวายพระพรได้ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ